Em tên là Panisha Chantaphan và
Xin chào, em tên là Kitiyakon Phunsawat. Hôm nay em sẽ nói con rồng cháu tiên. Ngày xưa ngày xưa, cách đây hàng nghìn năm, Kinh Dương Vương và Long Nữ kết thành vợ chồng và sinh được một người con trai tên là Lạc Long Quân. Lạc Long Quân giống cha nên có sức mạnh siêu phàm, có thể đi lại dưới nước ngoài đơn giản. Sau khi nối ngôi cha, Lạc Long Quân đi khắp nơi để diệt trừ yêu quái, bảo vệ người dân Lạc Việt. กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา กษัตริย์กิงเยืองเวืองและลอมนื้อได้แต่งงานกัน มีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าหลากลองกวน หลากลองกวนเหมือนพ่อจึงมีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถอยู่บนดินก็ได้ อยู่ใต้น้ำก็ได้ หลังจากที่หลากลองกวนขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อ หลากลองกวนไปทุกที่เพื่อฆ่ายักษ์ ปกป้องประชาชนชาวหลากเวียด ซึ่งเป็นชื่อเรียกเดิมของชาวเวียดนามในอดีต
Một hôm, vua Đế Lai từ phương Bắc đem cơn xuống phương Nam đá cặp và rất ấn tượng với tài năng của Lạc Long Quân nên riêng cho con gái mình là Âu Cơ dùng đúng tiền kết thành vợ chồng với Lạc Long Quân. Một năm sau, Âu Cơ có mang và sinh ra một cái bắp chấmถึง 7 ngày sau, cái bắp nở ra thành 100 người con xinh đẹp. วันหนึ่งกษัตริย์เดลายได้นำกองทัพทหารจากเหนือลงสู่ใต้และได้พบเจอกับหลากลำกวนซึ่งประทับใจในตัวของหลากลำกวนเป็นอย่างมาก เลยได้ให้ลูกสาวของตัวเองซึ่งมีเชื้อสายเป็นนางฟ้ามีชื่อว่าออเกิลแต่งงานกับหลากลองกวน1 ปีต่อมาหลากลอง ออเกิลได้ท้องและได้คลอดห่อไข่ออกมาจำนวน100 ฟอง ภายใน1 สัปดาห์ห่อไข่แต่ละฟองได้แตกออกมาเป็นคนจำนวน100 คน
Lạc Long Quân và Âu Cơ chung đầm ấm, nuôi 100 người con khôn lớn. Nhưng Lạc Long Quân vẫn nhớ về quê mẹ ở Biển Đông, nên thường xuyên hóa thành rồng bay về. Âu Cơ quá nhớ thương chồng nên bay lên đỉnh núi cao gọi Lạc Long Quân trở về. Lạc Long Quân และ Âu Cơ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เลี้ยงลูก100 คนจนโต แต่ Lạc Long Quân ยังคิดถึงบ้านแม่ที่ทะเลตะวันออก จึงกลายร่างเป็นมังกรแล้วบินกลับไป เอิวเกอคิดถึงสามีมาก จึงบินขึ้นภูเขาสูง แล้วตะโกนเรียกหลากลองกวนกลับมา
Lạc Long Quân bèn trở về, nói với Âu Cơ rằng: ta là loài lông, nàng là dòng tiền, khó ở với nhau lâu dài, nay ta đem 50 con về miền Việt, còn nàng đem 50 con về miền núi, chia nhau tự vì các nơi, người lên núi, người xuống biển, nếu gặp sự nguy hiểm thì báo cho nhau cứu giúp. Lạc Long Quânได้ขึ้นมาหาออเกิลที่ภูเขา แล้วบอกกับออเกิลว่า ข้าเป็นมังกร ส่วนเจ้าเป็นนางฟ้า เราสองคนคงอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ดังนั้นข้าจึงขอแบ่งลูกกับเจ้า50คน เพื่อไปอยู่ทะเลกับข้า และลูกอีก50คนก็อยู่กับเจ้าที่ภูเขา ถ้าเกิดมีเรื่องร้ายอันใดก็ให้ส่งข่าวมาให้กันได้รับรู้ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
Từ đó, Lạc Long Quân và Âu Cơ chia tay nhau. Lạc Long Quân đem con về miền biển và dạy cho con cách trồng lúa, đánh cá. Âu Cơ đưa con lên non và dạy cho con cách chăn nuôi, trồng trọt. Do sự tích Lạc Long Quân và Âu Cơ nên dân tộc Việt Nam vẫn kể mình là dòng giống tiên rồng. Người Việt Nam tuy có những khác biệt về tập tục, văn hóa và lối sống, nhưng đều là con rồng cháu tiên, nên phải luôn ghi nhớ để yêu thương, đùm bọc và giúp đỡ lẫn nhau khi hoạn nạn. หลังจากที่ Lạc Long Quân และเอิวเกอเลิกกันแล้ว Lạc Long Quân พาลูกลงทะเล สอนลูกทำนา จับปลา เอิวเกอพาลูกขึ้นภูเขา สอนลูกทำนา เลี้ยงสัตว์ และลูกคนโตของ Lạc Long Quân ได้ไปอยู่ที่เมืองปอมโจว และได้เป็นกษัตริย์คนแรกของเวียดนาม นิทานเรื่อง Lạc Long Quân และเอิวเกอทำให้คนเวียดนามบอกว่าตนมีเชื้อสายของมังกรและนางฟ้า คนเวียดนามถึงจะแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน แต่ก็เป็นลูกหลานของมังกรและนางฟ้า จึงต้องรักกัน สามัคคีกัน และช่วยเหลือกัน แม้ในยามที่ลำบาก Xin cảm ơn ạ.
Xin cảm ơn ạ.
คือมันเสร็จนะครับ กรรมการเหลืออีก2รายการครับผมลำดับต่อไปเป็นการเล่านิทานภาษาอังกฤษครับชื่อเรื่อง The Frog